จัดไป ต่อจากที่เดิมเลยเหรอเนี่ย
Rachel on the scene.
นี่มันน่าจะช่วงขาดี
ช่วงหนี
นั่นเวลาจับด้วย
เฮ้ยโอ้โหจับเวลาด้วยให้ระไวเจมตี้
ไอ้บอล
ตัวเดียวเหรอตัวเดียวเหรอ กล้ามากนะที่มาอันไหนวะตัวนึงอะไรแล้ว
สองตัวพี่ สองตัวสองตัว
เรียบร้อยเปิดประตูเลย มาแล้ว
ตัวยิง
เรียบร้อยไปต่อ
ตัวเล็กตัวเล็ก
เตะ เรียบร้อยยิง ห้อยแล้ว
โอ้ย
เจตี้นี่
โดน
นี่เหลือแป๊บนึง
กระชุน
ห้อย รีโหลด ไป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 
ใช่
go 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 เฮ้ยลัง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 เก็บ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 กระสุนเต็ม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 
กล่องมีกล่อง เจ็บเจ็บเจ็บลูกซองไม่ได้ใช้
ไปเลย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  เตรียมพร้อม
เดินเดินชน ชนชน
ตัวอะไรแวบๆบูบูลิน
เอ๊ะ สกัดสกัดไม่ใช่
ห้อยยังห้อยยังไปแล้ว เรียบร้อยไปต่อ
น้ำด้วย
รีบไปให้ไว
อ่ะต้องไปทางไหนตอนนี้
ไหนวะโอเค
อ้าวดำ
ตามแนวจังหวะนี้ ซ้าย
นี่บันไดอะไร
บันได อ๋อใจเย็นเมียฟืด เย้ย
อุ้ย
ต้องลงน้ำเหรอ
น้ำตื้นด้วย
ตรงนี้มี ห้อย เตะ
เฮ้ย
ตายเรียบร้อย ไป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 
นี่พี่ เฮ้ยปะ
ไหนวะ
ยิงยิง
มองไม่เห็น
ยิงไป แจก
ไปแล้วไปไปไป
มีแมงมี
โอ๊ยระเบิด ไปดูหน้าให้
จังหวะนี้ไฮเดโบ
นี่ ไม่มีว่ะ
เป็นที่ เฮ้ยมันโอ้เกิดมาอีเลย
โอ้ พอยังพอยังพอยัง พอแล้ว
มาละ
กระทืบมันต่อ ไปไป
เฮ้ยของใจ
แน่นอนอยู่แล้วไป อื้อเลย
เอ๊ะ
ปลาปลา
เดี๋ยวมันต้องฟื้นแน่เลย
แน่นอน เฮ้ยเจมมาแล้วปลาปลา
ได้
อาคาเบนเฮ้ยปืนจริงๆด้วย ทางขวามาทางขวาแกมานะเจม
เฮ้ย
พี่อยู่ฝั่งนี้ พี่เช็คฝั่งนี้ก่อนทำไมฝั่งนี้ไม่ลุกไม่ลุก
เฮ้ย
อ้าวชิบหายกูจะเตะมัน
ฮะ
ปากกระเบนเกลียดมาก
ได้ได้ได้ เอามา
เฮ้ยเฮ้ยหลังแกกระโดดข้างหลัง ปืนกลรัวมันเลย
เฮ้ย
เรียบร้อย ข้างหน้าปลากระเบน ตาย
เฮ้ยเอ้ยตัวโอ้โหตัวยิงตัวใหญ่เลย
จริงพี่ยิงตัวยิงอยู่ เรียบร้อย ไป
อ่า
ยัง จัดไป ต้องไปต้องออกจากเรือ เฮ้ยถังน้ำมันตุ้ม ปุ้งปุ้งหลบไปดี หลบไม่ยาก
อ้าวผม
เจม ไอ้เหี้ย
หลบไม่ยากเลยหลบข้าม
ยิงอยู่ยิงอยู่ แตกแล้วแตกแล้วตามเลย
อย่าละพี่ผมไม่ได้ ปรากฏว่า
มองไม่เห็นแล้วอยู่ใต้ตีนพี่ ตายยัง
ตายแล้วพี่
โอเค ไป
ไม่มีตัวอะไรลงมา วิ่งหนีเอาตัวรอด
เสียงอะไรนะ13 นาที ผ่านไปแล้ว5 นาที จะถึงนอกแล้ว โอ้ Hunter แน่ๆ เตรียมในกล่อง
เฮ้ย
เตรียมยิงถังระเบิดได้เลย เตะมันเตะมัน
เตะเตะเตะ กลับละผมกลับ เตะเตะเตะ
หลบอุ้ย ยากระตุก
อุ้ย
หลบ มาแล้วถังระเบิดไม่ทันยิงไม่ทันโอ้ถังระเบิด
ไปแล้ว
ล่วง
เฮ้ยเจ้าเหล่าวิ
ด้านหลังเหรอ
ตายแล้ว
มาแล้ว
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ โอ้ตัวบอสบอสกลายเป็นตัวมินิ
เออถังระเบิดยิงไม่ทัน ถังระเบิดยิงไปแล้วเหรอ
ยังนะพี่แต่เขาเหมือนระยะไม่ถึงหรือเปล่า
พี่ปาระเบิดใส่มัน ปาระเบิดไปแล้ว เฮ้ยมันชนมันชนมันชน หลบ ต้องยิงหลังมันอะ ให้มันชนแล้วหลบหลบ มันก็ล่อไปตรงถังน้ำถังแก๊สตรงนั้นเจม
เฮ้ยเดี๋ยวผมก็จะถอย
ถอยมาถอยมาถอยมา
อยู่ไม่ได้ถอยไม่ได้
เออยิงแล้วถอยมา อยู่ใกล้ถังระเบิด
เอ๊ะระยะไม่ถึง
ช้าชิบหาย
เราต้องเข้าไปใกล้เปล่า
ที่เป็นรอบเอง เดี๋ยวมาแล้วตัวหนึ่ง
เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยมันเหนื่อย
Reload เดี๋ยวมันจะมายังวะระวังอยู่ใต้ถัง
เอาไป
ให้มันมาเลยมาเลยยังไม่ถึงอีกโอ้โหไม่ถึงดิวะ
มันถึงแล้วตัวหนึ่งแต่อีกตัวไม่
ลอยตัวหนึ่งลอยตัวหนึ่ง
ต้องยีตัวนี้ให้ล้มอ่ะ
แล้วมันจะวิ่งแล้วมันจะวิ่งแล้วต้องยิงแล้วต้องยิงแล้วโอเคโดนโดนโดนถอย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 
เออมันจะลุกแล้ว
พี่อ้อมยิงด้านหลังมัน
โดน
แม่งเฮ้ย โอเคพี่อ้อมยิงด้านหลังละ โอเคมันจะชน เก็บตัวนึงที่ชนมัน
เฮ้ย ผม
ยิงหัวมัน เจ็บไปทางแกแล้ว
เอาไป
รีโหลด
ตายแล้วตัวหนึ่ง
กระทืบ
โอ้จะตาย ปืนอัดยับเลย
เรียบร้อยประตูนั้นเข้าได้ปะวะ โอเคไม่ได้ละจบ
ไม่ได้ไม่ได้
เฮ้ยข้างหลังเกม
มาเลยเหรอ
มีนั่นน่ะตาสีทอง
เอ้ย
เจมนี่
<laughs> เพราะผมได้หมดแล้ว ผมพัน
เวล12
โอ้
Speed Shot แมกกาซี3ว้าว เอาเลนจ์1